ในช่วงต่อไปของเรานะคะ กับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีกิจกรรมและอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดตมาเริ่มงานแรกกันที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงานเทศกาลประดับไฟ Aqua Lumina มหัศจรรย์แสงเรืองรองจากท้องทะเลอันดามัน ใน 3 จังหวัดภาคใต้ กระบี่ ภูเก็ต และพังงา เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ และกระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างมาตรฐานด้านความเชื่อมั่น ให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยงานเทศกาลประดับไฟในครั้งนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 12 มิถุนายน โดยเริ่มต้นจังหวัดแรกที่จังหวัดกระบี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 25 พฤษภาคม ณ พิพิธภัณฑ์เรือหลวงลันตา และลานพระอาทิตย์องค์การบริหารจังหวัดกระบี่ ในพื้นที่จัดงานกว่า 30,000 ตารางเมตร ต่อด้วยจังหวัดภูเก็ต จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 31 พฤษภาคม ณ หาดในหาน ในพื้นที่จัดงานกว่า 12,000 ตารางเมตร และปิดท้ายด้วยจังหวัดพังงา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคม ถึง 12 มิถุนายน ณ หาดเมมโมรี่ ในพื้นที่จัดงานกว่า 14,000 ตารางเมตร ซึ่งในแต่ละพื้นที่จะมีเอกลักษณ์และกิจกรรมในการจัดงานที่แตกต่างกันไปค่ะ
ความท้าทายของคลื่นก็เริ่มจะให้เราได้เห็น ในแต่ละวันก็อาจจะช่วงเย็นๆเราจะได้เห็นคลื่นแต่ช่วงเช้าอาจจะไม่มีคลื่นนะครับแต่สำคัญที่สุด เราได้ยกสิ่งอะไรที่เป็นใต้ทะเลเนี่ยขึ้นมาไว้บนบกไม่ว่าจะกระบี่ ภูเก็ตหรือพังงาเราก็เอาสิ่งที่สวยงาม เอามาจำลองไว้บนบก มาฉายเป็น แสง สี ต่างๆเนี่ย ให้เราได้ชมได้ดูเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับ ให้ไปเที่ยวจังหวัดทั้ง3นี้ ว่า วันนี้เป็นโอกาส แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ได้สูงมาก ค่าโรงแรมค่าที่พัก ค่าอาหารที่ในอดีตอาจจะสูงแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สูง นะครับก็ขอเชิญชวนและถ้าหากว่ามีเพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็บอกเลยเชิญชวนเลยครับให้ไปเที่ยวใน3จังหวัดในช่วงนี้ ซึ่งเราจะได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเราจะได้เห็นร้านค้าต่างๆโดยเฉพาะเรื่องอาหารท้องถิ่น ว่าในแต่ละจังหวัดนี้มีอาหารท้องถิ่นหลักเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ ยังไงใครที่ยังไม่ได้เดินทางไปจังหวัด ภูเก็ตกระบี่พังงาก็ขอเชิญชวนครับโอกาสมาถึงแล้วก็อยากจะ เชิญให้พวกเรา ได้ไปร่วมสนุก แล้วก็เชิญไปลองท่องเที่ยวว่าในฤดูมรสุมเนี่ย อันดามันมีอะไรที่สวยงาม
ต่อกันที่บริษัทเอเชียติกอุตสาหกรรมเกษตร จำกัด ผู้ผลิตแปรรูป และส่งออกผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวรายใหญ่ของประเทศไทย เจ้าของผลิตภัณฑ์โคโค่แม็กน้ำมะพร้าวแท้ 100% อัมพวา กะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมัน คล้ายกะทิคั้นสด และโคโค่มิกซ์ ผลิตภัณฑ์ Plant Based Cooking Ingredient จากมะพร้าวรายแรกของประเทศไทย เชิญสื่อมวลชน สัมภาษณ์พิเศษผู้บริหาร คุณณัฐพล วิสุทธิ์ไกรศรี กรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียติกอุตสาหกรรมเกษตรจำกัด ในประเด็น ผู้นำธุรกิจผลิตภัณฑ์มะพร้าวครบวงจร เปิดแผนรับมือวิกฤตโควิด -19 และทิศทางธุรกิจปี 2565 พร้อมเดินหน้าเปิดตัวโคโค่มิกซ์ผลิตภัณฑ์ plant-based จากมะพร้าว 100% เทรนด์ใหม่เพื่อสุขภาพ ลุยเจาะตลาดประเทศไทย ไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับเอเชียติกก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับโคโค่มิกซ์นะครับเป็นลายสินค้าใหม่ของบริษัทนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ plant-based ที่ทำมาจากมะพร้าวนะครับ ในตัวนี้เนี่ยเราก็เกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองเทรนด์ของ plant-based ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับสินค้าที่เราจะวาง3ตัวแรกก็คือตัวมะพร้าวข้นจืดมะพร้าวข้นหวานแล้วก็มะพร้าว creamer นะครับซึ่งตัวนี้จะสามารถนำมาใช้แทนผลิตภัณฑ์จากนมได้เลยนะครับมะพร้าวข้นจืดก็มาแทนนมข้นจืดมะพร้าวข้นหวานก็แทนนมข้นหวานแล้วก็มะพร้าว creamer ก็มาใช้แทน creamer ที่มาจากนมได้นะครับ ก็จะตอบโจทย์ในกลุ่มสินค้าที่เป็น plant-based นะครับคนที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์นมเนี่ยที่อยากจะงดอยากจะลดตัวผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เนี่ยก็สามารถหันมาใช้ตัว Coco Mix ได้เลยสำหรับตัว Coco Mix เนี่ยเราจะวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นที่แมคโครนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ออนไลน์ทั้งหมดนะครับและในเดือนต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเริ่มขยายไปในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆในเมืองไทยนะครับ
ปิดท้ายกันที่กองประกวดเวทีซูปราไทยแลนด์ นำโดยวสวัสดิ์วัฒนาสิริสมบัติ นายแพทย์ปรัชญ์พึ่งเจษดา และแพทย์หญิงกอบการชุนหสวัสดิกุล 3 National Director แห่ง Possible Dream 789 เสิร์ฟความปังไม่หยุดในรอบชุดว่ายน้ำ Swimsuit Challenge ณ โรงแรมดีวาลักษ์รีสอร์ทแอนด์สปา โดยผู้ที่ช่วงชิงสายสะพาย Supra Factor จากกิจกรรม Swimsuit Challenge ได้แก่ MST 12 แพรว แพรวนิชเรืองทอง และ MST 17 แพทเศรษฐพันธ์ทองสุข ซึ่งจะได้รับสิทธิ์คุมเกมในรอบถัดไป และผู้ที่ได้รับรางวัล Supra Factor สูงสุด จะได้รับสิทธิ์ Fast Track ให้มีโอกาสเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ไปชมภาพบรรยากาศพร้อมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าการเดินจะมีรูปแบบไหนที่แตกต่างจากการเดินปกตินะครับ เราต้องไม่ปกติ
ไม่ปกติเพราะว่าของเราคือทุกวันคือวัน prelim
ทุกวันคือวัน prelim นะครับ แล้วก็ขอบคุณวันแวร์ก็คือชุดว่ายน้ำของผู้หญิงนะครับ
อืม
มี 3 สี
อืม
ออกแบบมาเพื่อ Supra Thailand ปีนี้โดยเฉพาะนะครับ
อืม
ก็คือเจ้าของแบรนด์ก็คือคุณน้องนันทวันนะครับ ที่เป็น Miss Supranational Thailand ของเราปี
อืม
2012 ครับ
น้องๆเนี่ยทุกคนเนี่ยค่ะเขามีความหวังในตัวแล้วพอการมีความหวังเขามีการพัฒนาแล้วก็ยิ่งมาเห็นทั้งทีมใหม่ทั้งเพื่อนๆที่เก่งกันมากๆค่ะศักยภาพของเขาก็ได้ผุดขึ้นมาอีกแล้วเชื่อเลยว่าจนถึงวัน
อืม อืม
final อ่ะจะมีอะไรที่น่าว้าวมากๆ
จริง
สำหรับวัน final เนี่ยนะครับก็ปีนี้มีพิเศษกว่าเวทีอื่น หรือว่าในปีอื่นๆ ก็คือปีนี้เราเนรมิตวงออเคสตรา52 ชิ้นมาเล่น
โอ้ค่ะ
มีรอบหนึ่งที่จะใช้บิ๊กแบนด์เล่นสดแล้วก็ร้องสดแล้วก็เดิน
วัน final วันที่ 20 พฤษภาคมค่ะก็คอยติดตามนะคะแล้วก็รีบซื้อบัตรติดตามทางเพจ
ครับ
Supranational Thailand ค่ะ
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่
แน่นอน
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ได้เห็นภาพกิจกรรมและเห็นภาพอีเวนต์ต่างๆ แล้วโอ้โหน่าไปน่าช็อปน่าเที่ยวน่าไปทุกๆงานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็ต้องหมดเวลาของฝ้ายแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการสยามโซซ i ตี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ